สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับผมวันนี้ อ่าผมจะพามาชมนะครับเป็นยันต์หลังเหรียญนะครับผมก็สำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นจำปีคู่บารมีนั่นเองนะครับผม หรือว่าชื่อรุ่นเต็มๆนะครับก็ ลาภผลพูนทวีคู่บารมีสุขนิรันดร์นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ทางวัดจุฬามณีจัดสร้างนะครับผมอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่มีความหมายมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระพักตร์นะครับหน้าเทพกับหน้ายักษ์นะครับก็ยืนคู่กันแบบนี้นะครับผมบนเหรียญพิมพ์ทรงจำปีนั่นเองนะครับผม ก็ลักษณะเหรียญนะครับก็ มียันทั้งด้านหน้าเหรียญแล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังเหรียญก็จะเป็น ลักษณะอักขระยันต์แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลักษณะยันนะครับเป็นแบบไหนนะครับผมก็ ตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็น เอกลักษณ์เลยก็คือจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผมที่อยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับผมก็ที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับก็เป็นยัน ดวงตราท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผมก็ อินรักษาพรหมรักษาด้านล่างก็จะเป็นท้าวกุเวรรักษานะครับผมตรงกลางก็เป็น สามเก้า สามเจ็ดเก้านะครับผม สามก็คือพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับผม เจ็ดก็ โพชฌงค์เจ็ดนะครับโพชฌงค์เจ็ดก็คือธรรมแห่งการตรัสรู้นั่นเองนะครับ เก้าก็คือสังฆคุณเก้าหรือว่าคุณ พระ พระสงฆ์นะครับผมพระอริยสงฆ์เก้าประการนะครับผมก็ เป็นสุดยอดของยันที่เป็นมงคลนะครับก็ ในเหรียญทรงจำปีส่วนใหญ่ก็จะมียันพุทธซ้อนอยู่นะครับผมประทับอยู่นะครับผมแต่รุ่น คู่บารมีนี้นะครับก็จะมี อักขระยันนะครับผมยันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอักขระตรงนี้นะครับ ปุเพจะกตปุญญตานะครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ เอตัมมัง มงคลมุตตมังนะครับผมอยู่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะครับ ความหมายนะครับความหมายก็จะแปลไว้ว่า ผู้ที่ทำบุญ ไว้ในการก่อนหรือว่าเป็นผู้มีบุญที่ทำบุญมาแล้วนั่นเองนะครับในการก่อนนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นมงคลอันอุดมนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นมงคล อันสูงสุดนะครับผมนี่นะครับมงคลอันอุดม ดูฝั่งนี้นะครับก็เป็นความหมายที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับด้านหน้าเหรียญนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผม ด้านหลังเหรียญเลยนะครับเราก็จะเห็นยันอักขระยันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับส่วนยันด้านบนนะครับ นี่นะครับ ยันด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นยันนวหรคุณนะครับผมนี่นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยันเดาะนะครับผมยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโนนะครับผม ส่วน ยันที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผม ก็เป็น สุดยอดของมหายันนะครับ โสรสมงคลตรีนิสิงเหนะครับผมก็คือการ เอายันตรีนิสิงเหมาล้อมรอบยันโสรสมงคลอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น ยันโสรสมงคลนะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับก็คือเป็นยัน โสรสมงคลที่ถูกย่อขนาดลงมานะครับก็คือขนาดอยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วก็เอายันตรีนิสิงเหนะครับผมเป็นตารางแบบนี้นะครับมาใส่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตารางนะครับผม แล้วก็ ล้อมรอบยันโสรสมงคลไว้นะครับก็เป็น สุดยอดของยันโสรสมงคลตรีนิสิงเหนั่นเองนะครับก็หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับท่านเป็นผู้ออกแบบการวางอักขระยันนี้นะครับผมก็ อักขระยันที่ล้อมรอบก็จะเป็น ยันบารมีสามสิบทัศนะครับล้อมรอบชั้นในนะครับผม ล้อมรอบชั้นนอกก็จะเป็น อักขระยันคาถาของ อาวุธนะครับผม อาวุธทั้งสี่นะครับผม ถือได้ว่าเป็น สุดยอดของยันเป็นภาษายันอันเป็นมงคลนะครับผม ถือได้ว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มี ความหมาย ของอักขระยันนั้นค่อนข้างดีมากๆนะครับผมเพราะว่า ได้ มีการนำอักขระยันที่เป็นมงคลนะครับมา มาวางเสริมนะครับเพื่อให้ เหรียญนั้นมี พุทธคุณเต็มนะครับผมนี่นะครับก็ โดยรวมแล้วนะครับอักขระยันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดนะครับเป็นสุดยอดนะครับพุทธคุณนะครับผมก็ พยัญนี้นะครับผมก็มีพุทธคุณห้ามเสียซึ่งอุปัทระ อันตรายต่างๆนะครับความจันไรทั้งปวงนะครับผมก็คืออยู่บ้านใดเรือนใดนะครับบุคคลใดจะจำเริญศรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลนะครับเกิดลาภสักการะนะครับกันฟ้ากันฟืนกันไฟนะครับกันเสนียดจันไรกันโจรภัยกันโรคภัยนะครับกันพูดผีปีศาจนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นสารพัดเลยนะครับพุทธคุณ นะครับผม กระทำคุณคนนะครับคุณไสยต่างๆนะครับลมเพลมพัดนะครับก็มาลายสิ้นนะครับทุกประการนะครับผมแล้วก็จะมีอักขระจีนตรงนี้นะครับที่เป็นมงคลนะครับผมก็มีประทับลงบนตรงนี้ด้วยนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับก็เหรียญนี้ถือได้ว่า มีความ สุดยอดนะครับผมสุดยอดสุดยอดมากๆนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นการนำอักขระยันต์นะครับมา รวมกันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับผมถือว่าเป็น เป็นการ นำอักขระเลขยันต์มาวางได้สุดยอด เพราะว่าหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในเรื่องอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ท่านก็เป็นผู้ออกแบบนะครับผมที่จะนำยันต์มาวางบนเหรียญเพื่อให้มีความเป็นมงคลนะครับผม เพื่อที่จะทำให้เหรียญนี้มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามแล้วก็มีพุทธคุณเต็มนะครับผม เพื่อที่จะให้เหรียญนั้นออกมามีความทั้งสวยงาม แล้วก็มีความเข้มขลังในพุทธคุณต่างๆนะครับผม เพื่อที่จะให้ทุกคนมีไว้บูชากันนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จัดสร้างค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผม จัดสร้างน้อยมากๆ ถือได้ว่าเป็นเป็นเหรียญที่มีการประชาสัมพันธ์ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ามีการจัดสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ผมที่หลวงพ่อนะครับ ท่านออกแบบนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นที่ระลึกนะครับ ในงานมงคลของคุณเพชรกับคุณฝ้ายนะครับ ที่เป็นผู้ช่วยเหลือนะครับ งานวัดมาในระยะเวลา กว่า สิบ ปีนะครับ ผมก็คือยาวนานมากๆนะครับ ผมก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อนะครับ ผมก็เนื่องด้วยท่านทั้งสองก็แต่งงานกันนะครับ หลวงพ่อก็เลยมีการออกแบบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เป็นของขวัญนะครับผม แต่การจัดสร้างเหรียญนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ปัจจัยทั้งมวลนะครับ ก็ถวายวัดจุฬามณีทั้งหมดนะครับ ถึงแม้คุณเพชรกับคุณฝ้ายนะครับ จะได้รับความเมตตานะครับ ในการออกแบบเหรียญให้นะครับ แต่ท่านก็ทำบุญกับทางวัดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมก็คือไม่ได้ทางวัดให้ฟรีนะครับ ผมก็ท่านก็บูชาเหรียญนะครับ ผมเพื่อที่จะเอาไปแจกในงานมงคลสมรสนั่นเองนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นการทำบุญนะครับ สมกับเป็นคู่บารมีกันนะครับ ผมมาแต่ชาติปางก่อนนั่นเองนะครับ ผมก็เป็นที่ไปที่มาของเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีคุณค่าทางจิตใจของใครหลายๆท่านเลยนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านหน้าก็มีอักขระยันต์ที่มีความสวยงามนะครับ ผมด้านหลังก็จะเป็นสุดยอดของมหายันต์นะครับ ผมนี่นะครับ ก็สุดยอดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับ ในพิธีเดียวกับพุทธศิลป์นะครับ ผม รุ่นพุทธศิลป์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็พุทธาภิเษกในพิธีเดียวกันนะครับ ก็เกจิอาจารย์นะครับ มาร่วมพุทธาภิเษกถึง สามสิบแปด รูปนะครับ ก็คือมงคล สามสิบแปด ประการนั่นเองนะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดมากๆนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ อ่านิดนึงนะครับ ผมก็พยัญชนะนะครับ ตรงนี้นะครับ นวหรคุณนะครับ ก็คือมงคลเก้าประการนั่นเองนะครับ ก็อสังนะครับ อสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ ผมก็ ถือได้ว่าเป็น บทย่อนะครับของ หรือว่าหัวใจของบทอิติปิโสนั่นเองนะครับ ผม ก็ย่อลงมาเป็นคำทั้งหมดเก้าคำนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น หัวใจสำคัญนะครับผมของบทพุทธคุณเก้าประการนั่นเองนะครับอะก็อะตัวแรกนะครับอะตัวแรกก็จะมาจากคำว่าอรหังนะครับผม อะตัวนี้นะครับ ก็คือมาจากอรหังนะครับ อะสังสังก็คือมาจาก สัมมาสัมพุทโธนะครับ วินะครับวิก็ย่อมาจากวิชาจรณสัมปันโนนะครับ สุก็ย่อมาจากสุขโตนะครับผมโลก็ย่อมาจากโลกวิทูอนุตตโรนะครับ ปุนะครับผม ปุก็ มาจากปุรินะครับผม สะก็สธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังนะครับพุก็ย่อมาจากว่าพุทโธนะครับผม พระนะครับก็มาจากภควาตินะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจนะครับหัวใจของบทมงคลอิติปิโสเก้าประการนั่นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่านำมาประทับลงบนเหรียญนี้นะครับผมก็ถือได้ว่ามีความเป็นมงคลอย่างมากเลยนะครับผมถือว่าเป็น สุดยอดนะครับของมงคลของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับก็วันนี้นะครับก็เอานำความรู้ของ ยันต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมก็ มี มียัน โสรสมงคลนะครับยันตรีนิสิงเหนะครับผมแล้วก็มียันนวหรคุณนะครับผมแล้วก็มีอักขระยัน บารมีสามสิบทัศนะครับมีอักขระ อาวุธนะครับของเทพทั้งสี่นะครับผมอาละวะกะยักษ์นะครับอาวุธพระอินทร์นะครับ อาวุธท้าวเวสสุวรรณโนนะครับอาวุธ พญายมราชนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดยันนะครับที่ป้องกันสารพัดเลยนะครับผมแล้วก็เมตตามหานิยมนะครับผมมีความเป็นมงคลแคล้วคลาดคงกระพันทุกๆอย่างนะครับก็อยู่ในเหรียญนี้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบถึงความเป็นมานะครับในการ จะสร้างเหรียญแล้วก็อักขระยันต์ต่างๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมก็ใครยังไม่มีบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ ราคายังไม่แรงนะครับสำหรับเนื้อที่ผมเอามาให้ชมนี้ก็เป็นเนื้อชนวนลมดำนะครับ ผม ก็ราคายังจับต้องได้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันตลอดมาแล้วก็ตลอดไปนะครับ ก็ ฝากกดซับกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะนำเหรียญไหนมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ก็โปรดติดตามตอนต่อไป โดยเฉพาะรุ่นใหม่ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็คงพบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีก ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ